ต่อมาเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
ซึ่งก็พรรคเพื่อไทยก็ ประกาศว่าวันที่4 สิงหาจะเสนอเศรษฐา ทวีสิน บรรดาพรรคร่วม8พรรคโดยเฉพาะพรรคก้าวไกล ก็พยายามส่งเสียงว่าเมื่อไหร่จะเรียกคุย
อืม
เพราะทางการเมืองนั้นเนี่ย ผมก็ อย่างที่ว่าเนี่ยแหละ ช่วงที่เขาหาเสียงเลือกตั้งอาจจะฟังความไม่ครบถ้วน ในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ย แต่ว่าณปัจจุบันได้ยินครบหมดละ คุณเศรษฐาทวีสิน ก็เป็นคนหนึ่ง ที่ยืนยันเรื่องการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112
ใช่
ทีนี้จะต่างอะไรไปจากพิธา หาคุณสว ใช่ไหมพูดเหมือนกันเลย
อืม
ก็ยืนยันเรื่องการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ถ้าบอกว่า มาตรา 112 เป็นเหตุให้ไม่สามารถรับรองได้
อืม
วุฒิสภาคุณดูได้ใน TikTok ใน Twitter ใน Facebook YouTube มีครบนะครับแต่ใช้มือถือไม่เป็นก็ให้ถามเจ้าหน้าที่ ได้ยินกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นคุณมีมาตรฐานกับพรรคก้าวไกลอย่างไรเนี่ย
ใช่
คุณก็ต้องปฏิบัติ ต่อพรรคเพื่อไทยกรณีเศรษฐาทวีสินอย่างนั้นนะ
แล้ว188ก็ต้องถือแบบนี้เหมือนกันนะเออ
ก็188ยืนยันนอกจากไม่เอาพรรคก้าวไกลยังบอกจะไม่เอาพรรคที่ยุ่งเรื่อง112
เออ ใช่
ได้ยินคลิปของเศรษฐาทวีสินแล้วหรือยัง บรรดาหัวหน้าพรรคการเมืองซีก188ลองไปฟังคลิปดิ แสดงว่าถ้ารับเศรษฐาได้
อืม
แสดงว่า112เศรษฐาพูดได้
อืม
พิธาพูดไม่ได้นะแสดงว่า
อืม
นี่บ้านเมืองนี่ มันเฮงซวยจริงๆแล้วนะ คือไม่มีใครไปบังคับให้เศรษฐาไปพูดนะ
ใช่
นี่คือกรณีหนึ่ง กรณีต่อมาก็คือว่า ถ้าไม่ข้ามขั้วเนี่ย ผลลัพธ์มันก็ไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว
อืม
ตราบใดที่ ยังเป็นข้าวต้มมัดกับพรรคก้าวไกลเนี่ย ทั้งที่อยากจะแยกกันเต็มทีอยู่แล้ว ทำยังไงได้ <laughs> ผีถึงป่าช้ากันแล้วเนี่ย <laughs> ไปไม่ได้ ไม่ยอมเลิก ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกไม่ยอม นะครับ ไปไหนไปด้วย
แยกกันไม่ได้อีกฝ่ายนึงก็สับเปลืออีกฝ่ายนึงก็ผีมันอยู่ด้วยกันอย่างนั้นนะไปไหนไม่ได้
หมายถึงว่าไม่มีทางไปได้
ไม่มีทางนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คือถ้าเกิดข้ามขั้วก้าวไกลก็ยืนกลางสภาและเปิดคลิปเศรษฐา
เออ
แล้วทำไม โลกหนอโลก
เออ
โลกหนอทำไมเป็นเช่นนี้
นี่ อันนี้ก็จะเห็นชัดเจนนะ
ทำไมเศรษฐาพูดแก้ไขมาตรา112ได้ ทำไมเรา
เออ
แก้ไม่ได้
พูดไม่ได้เออ
112มันเป็นมาตราเดียวกันอยู่ในประมวลกฎหมายอาญา
เออ
นะครับ
นี่นะ
แล้วพรรคเพื่อไทยจะอธิบายเรื่องนี้ยังไง และพรรคร่วมทั้ง ในจำนวน188 10พรรคเนี่ย วุฒิสภา คุณจะเอาอยัางไง อย่างที่ผมบอกว่ามันถึงทางตันนะ คุณอุ๊งอิ๊งก็พูดแต่พูดว่าไปแก้ไขกันที่สภาเนื้ออื่นๆเนี่ยคงจะทยอยหลุดมาเรื่อย แต่นี่ถึงคิวเศรษฐาทวีสิน ถามจริงๆอ่ะข้ามขั้วกล้าเป็นอ่ะ เอาก่อน มีความกล้าไหม ซึ่งตำแหน่งนายกเนี่ยนะครับ ลงดีๆก็มี
เออ
ชิบหายก็เยอะ และก็นี่นะครับจบไม่สวยนี่มากมาย
ใช่ใช่
กลับมาเป็นกระดูกเนี่ย ก็เห็นแล้ว
เออ
เราเองก็เห็นว่า ตำแหน่งนี้เนี่ยมันเป็นของ ดูเสมือนหนึ่งว่าใครก็อยากจะไปถึงนะ แต่มันเป็นของร้อนนะ ผมไม่ได้กลัวว่าคุณเศรษฐาจะเป็นนะ แต่ว่า ทบทวนความอยากดีๆเถอะ เพราะ ก่อนวันที่4ถ้าปรากฏชื่อเศรษฐาเนี่ย เรื่องกรณีที่ดินที่ชูวิทย์เกรียมก็จะหลุดมา
ก็มา อืม
เรื่องคลิป112ก็จะมีคนมาแถลง
อืม
อย่างเป็นทางการ และเรื่องราวที่ใครไม่ทราบอีกจำนวนมากเนี่ย ก็จะโผล่เต็มกันมาหมด แม้ว่า ตั้งแต่ คลิปที่พรรคเพื่อไทยออกตั้งแต่ ตอนไทยรักไทย พลังประชาชน จนกระทั่งถึงพรรคเพื่อไทย ในคลิปนั้น นะครับโดยส่วนใหญ่ผมก็อยู่ทุกเหตุการณ์นะ บางทีผมก็นั่งติดกับคุณสมัครเนี่ยก็ชุบภาพออก ในภาพวันนั้นคนที่นั่งติดกับสมัครตุลาเวชเป็นผมนะฝั่งนี้ แต่ว่า มันไม่มีประโยชน์อะไรนะคลิปนี้
ใช่
เพื่อให้คนรุ่นใหม่เขารู้จักดีก็รู้จัก ยิ่งเขารู้จักเท่ากับเขารู้เช่นเห็นชาติ คุณยังกล้าตระบัดสัตย์ ถ้าคุณประกาศแนวทางการต่อสู้ทางการเมืองเนี่ย เพื่อมาแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน ประกาศถึงชัยชนะอันท่วมท้นเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับการกระบัดสัตย์ไหม เพราะว่าการข้ามขั้วมันคือการกระบัดสัตย์ ไม่กระบัดสัตย์ก็จะตั้งรัฐบาลไม่ได้ไม่มีทางเป็นอื่น
ใช่
โอกาสเสียง376ได้อย่างเดียว ต้องข้ามขั้วหรือขั้วข้ามก็ตาม นะครับ คือโลกนี่เขาบอกให้ข้ามชั่ว
อืม
ไม่ใช่ข้ามขั้ว คือชั่วนี่ให้ข้ามแต่ไม่ใช่ขั้ว ชั่วชั่ว
ฟังเพี้ยน
ชั่วนี่ก็ให้ข้ามชั่ว
<laughs> ใช่เราฟังเพี้ยนไปหน่อย
ก็เราก็ต่างได้รับคำสอนมาเหมือนกันเรื่องการข้ามขั้ว ไม่ใช่ก็ว่าข้ามชั่ว
เออ
ไม่ใช่ข้ามขั้ว นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ข้ามวันไหนเนี่ยมันพังตั้งแต่ก่อนข้ามอยู่แล้ว เพราะว่าหลังจากนั้นผมก็เชื่อว่า ความพินาศย่อยยับจะบังเกิด แต่ว่าถ้าโหวตด้วยจุดยืน8พรรค และก็เศรษฐากล้ายืน ก็สง่างามดีก็จบแบบพิธา ก็ เขาก็บันทึกว่าเคยเป็นแคนดิเดตนายก แล้วก็ไม่มีใครตำหนิอะไรไปมากกว่านั้น แต่ถ้าข้ามขั้วเนี่ย โอ้โหมัน แม้ว่าสมมติมีคนไปโหวตให้นะ ก็พินาศย่อยยับ ไม่ได้บริหารหรอก แต่ผมก็เชื่อว่าอย่างไรก็ตาม วันที่4นี้เราไม่ได้นายกรัฐมนตรีหรอก
อืม
อืม
ตามที่แต่ละคนบอกว่าได้นายกแน่นอน
อืม
นะครับขอให้เป็นแน่นั่งเถอะ
อืม
เพราะเอาอะไรมาเป็นการแต่งตัวทั้งหมดนั้นเนี่ยพรรคการเมืองต่างๆ เขาก็ไม่ใช่เสี่ยงนะ
ใช่
มันเสี่ยงมากนะผิดแล้วผิดเลยพลาดแล้วพลาดเลยชิบหายแล้วชิบหายเลยนะ แล้วอารมณ์ของประชาชนเนี่ย ยากที่จะคาดเดานะ ใครคิดว่าสามารถทำอะไรได้อย่างง่ายดายเนี่ย ถ้าง่ายมันทำมานานแล้ว แต่ที่ทำไม่ได้มันไม่ง่ายไง
ใช่
และถ้าตกลงกันอย่างรวดเร็วโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นจบไปนานแล้ว ดีลฮ่องกง หรือว่าจะดีลแม้กระทั่ง ประเทศข้างบ้านเราเนี่ย
อืม
ถ้ามันจบได้มันจบไปนานแล้ว
ใช่
ลังกาวีใช่ไหมคะ
มันจะจบอะไรสักเรื่องหรือเปล่า
อืม
มันมีแต่จบเฮทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ แม้ว่าสองเรื่องมันจะเป็นจิตวิทยาที่สอดคล้องกัน ทั้งกลับบ้านและจะตั้งรัฐบาลได้
อืม
ซึ่ง เขาเรียกว่า ได้เมียพ่อตาตายแม่ยายโง่รวย มันจะหาได้ที่ไหนในโลกนี้
แต่ รอบนี้เขาไม่ได้ทั้งคู่บ้านก็ไม่ได้กลับรัฐบาลก็ไม่ได้
เขาบอกผู้ชายสมัยก่อน <laughs> พ่อตาตายแม่ยายโง่รวย
เออ
มันมีที่ไหนในโลกความเป็นจริงอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
มันจะได้ถูกหวยถึงขนาดนั้นหรือเปล่า บ้านก็ได้กลับคุกก็ไม่ติด
อืม
รัฐบาลก็ตั้งได้
อืม
อืม
อะไรมันจะสวยไปขนาดนั้น ทำไมมันโลกมันช่างบรรเจิดสวยงามอะไรขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่า ยิ่งเดินไปเนี่ย เราเองก็เห็นว่ามันเส้นทางเนี่ยมันพินาศย่อยยับทั้งสิ้น ส่วนใครมีหน้าที่โฆษณาชวนเชื่อกันใดๆเนี่ย ก็ว่ากันไปเถอะ แต่ว่าในทางปฏิบัตินั้น มันไม่ง่ายอะไรเลย และผมก็เชื่อว่านะครับไอ้ทฤษฎีแผลงๆที่พูดกันมาหลายวัน เหลืองแดงจับมือกันเพื่อล้มส้มไม่มีหรอก
อืม
ถึงเวลาประชาชนจะไม่มีสีเสื้อ
ใช่
แล้วก็ไปจัดการล้มไอ้รัฐบาลที่ตระบัดสัตว์มันจะเป็นเหมือนพฤษภา35เลยนะ
ใช่ใช่
ผมก็ในข้อดีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับในข้อร้ายที่มันมีเนี่ย คือประชาชนมันจะสามัคคีกันในรอบนี้
อืม
คือมันคิดง่ายว่านักการเมืองคนใส่เสื้อสีเหลืองเสื้อแดงเนี่ยนะครับถึงขนาดว่า ข้ามขั้วเขาเอาแล้ว
อืม
นะครับไปสนับสนุนความบัดซบนี่เขาจะเอาชีวิตไปแลกกับทุกฝ่ายเนี่ย ตายกันทุกฝ่ายเนี่ย แล้วก็ไปล้มส้มคือว่าไปสมคบเห็นด้วยกับการกระบัดสัตย์อันนี้เขาสู้กับความกระบัดสัตย์กันมาทั้งนั้น คนเหลืองแดงก็อยู่บนเวทีพฤษภา35กันทั้งนั้น
อืม
และก็ต่อต้านเนี่ยนะครับรัฐบาล นายกที่มาจากการกระบัดสัตย์ทั้งสิ้น
อืม
คือนักการเมืองเวลามันพูดง่าย
ใช่ใช่
เพราะว่าไอ้คนที่เขาไปต่อสู้นะ ไม่ว่าเหลืองหรือว่าแดง นะครับมันเป็นเรื่องตามความเชื่อหมดแต่ว่าไอ้ความเชื่ออย่างหนึ่งเนี่ย ที่เหลืองและแดงเนี่ยนะครับไม่มีทางจะยอมได้ คือเชื่อความโกหกตลบตะแลง กระบัดสัตย์ของคนจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับวันนั้นผมก็พูดชัดว่าอย่าว่าแต่คนใส่เสื้อสีไหนเลยเป็นคนยังไม่ได้เลย
ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้สูตรนี้มันไม่มีคนก็จะทีนี้ก็คือหมายความว่ามันจะไม่มีเสื้อสีไหนนะ
ใช่
แล้วก็จัดการในความตระบัดสัตย์ไอ้ความปลิ้นปล้อนอันนี้ไป คือมันไม่มีเหตุผลคุณจะเอาประวัติศาสตร์นะครับอธิบายมาอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย มันก็ไม่มีเหตุให้คุณข้ามขั้วได้ จะอธิบายความสำเร็จใดๆก็ตาม
อืม
ก็เป็นคนละเรื่องกับการตระบัดสัตย์เพราะคุณเป็นคนประกาศเอง และเนี่ยนะครับต้องสุดท้ายก็คือวุฒิสภา ถ้าคุณไม่ยอมพิธาโดยอ้าง112อย่างไร คุณไม่มีสิทธิ์ยอมเศรษฐาเลยนะ
ให้ไม่ได้
พูดเหมือนกัน นะครับในเวลานี้ได้ยินชัดเจนชัดถ้อยชัดคำ แล้วมาตรฐานมันจะไม่มี และบรรดาพรรคร่วมในซีก188เนี่ย ไอ้นี่ก็ไม่ต่างกัน เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าอย่างไรก็ วันที่4ไม่ได้รัฐบาล วันที่10 10:30ไม่มา